ผิดหวัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปูกระเบื้องได้แค่เนี้ย ผิดหวัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปูกระเบื้องได้แค่เนี้ยเหรอ ผิดหวัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปูกระเบื้องได้แค่เนี้ย ผิดหวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ปูกระเบื้องได้แค่เนี้ยเหรอ รัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย กินเยอะๆเลย เออ รัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย กินเยอะๆเลยนะ <laughs> รัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย กินเยอะๆเลย กินเยอะๆเลย รัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย กินเยอะๆเลย เอาเลย เอาเลย กินอีก กินอีก <laughs> กินเลย เกลียด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ไม่อยากเห็นขี้หน้ามันว่ะ เกลียด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ไม่อยากเห็นขี้หน้ามันว่ะ เกลียด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ไม่อยากเห็นขี้หน้ามันว่ะ เฮ้อ เกลียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้กูไม่อยากเห็นขี้หน้ามัน เฮ้อ